สบายดีพี่น้องสบายดีหมดสุหมองสุบอน
เออ เออนางตีตะหมานไปแล้วพี่น้องเอาสบายดี
หาหนังแล้วค่ะ
เออ
มื้อนี้มาเฮือนยาทองหรือว่าปลาทองนั่นแหละทุกคนเลยไปกะสิหูดีหั่นแหละเนาะ
เออเพื่อนมาใหญ่ท้องนี่แหละ เออ
ว่าสิมา
เลาะหมากไม้
มาเบิ่งผักในสวนพอทุกคน แต่ละปีเพิ่นต้องมีเครื่องปลูกบ่อันใดก็อันหนึ่งทุกคนเลย
<laughs>
ทางด้านหลังเพิ่นก็มีแต่มะกล้วยหอยระยุงอยู่ทุกคนผู้ ใครสนใจทุกคนอยากได้มะกล้วย ไปกินไปไหว้ใส่บาตรหรือว่าไหว้เฮ็ดหยังก็ได้เนาะ
เลย
ก็ สั่งได้เด้อพี่น้อง
มากล้วยก็มีผักก็มีพี่น้อง
มีเออ มีสิบพันเศร้าพัน
<laughs>
วีหน่อยก็สิบพันวีใหญ่ก็เศร้าทุกคนเพิ่นว่า
แมน อืมสบายดี ลอกมาเสมอ <laughs> สิหนึ่ง
สิไปสวนผักเพิ่นต่อทุกคนเพิ่นยังมาเฮ็ดอันนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
ไป ไปส้มสวนผัก
สวนกล้วยก่อน
เออไปส้ม
เบิ่งสวนกล้วยก่อนจักหน่อย
มากล้วยก่อนจักหน่อยจะไปส้มสวนผัก
พี่พี่น้อง หลังบ้านมีแต่สวนกล้วย กล้วยกะกล้วยกล้วยหอมทุกคน กล้วยหอมกล้วยใหญ่ๆเด้ทุกคนเด้ ว้าโธ่ โห มีอยู่เศร้ากว่าเครือทุกคนเพราะว่าเพิ่นบักไปนำแหน่แล้วเนาะ บักเถื่อละเครือสองเครือเพราะว่ามันแก่ตัวได้แก่แล้วก็บักนำทุกคน พี่ พี่ ตัวหากำลังถอดก็มีทุกคน ตัวหากำลังใส่ปีก็มี ป้าโธ่หลายเครือดีทุกคน อันนี้ก็คือแบบปลูกธรรมชาติเด้อทุกคนเลย ปลูกธรรมชาติแต่ว่ามันเป็นลายนั่นแหละเนาะ ดูโหปลูกในหลังบ้านปลูกในดินในบ้านนี่แหละทุกคนในเฮือนนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นลาย หมักปลูกหมักพัง
สวนมาพุ่งกับพี่นี่พี่น้องเอ้ยต้องการมาพุ่งกับมาลูก
มีขายมาทุกอย่าง <laughs> มะเขือก็มี เนียนมะเขือสิป้าแห้งเป็นบ่เนาะ เป็นบ่ หมากหุ่งแล้วก็หมากเขือทุกคนผู้ มะเขือนี่หมากใหญ่อยู่หน้าหมากขาวมัน
มาขาวกับมี เก็บขายให้เมียบอกจอยวางได้นี่ก็สิบพัน
อันนี้คือสิเป็นกำลังเฮ็ดใหม่สิปลูกอะไรนี่
ที่ปลูกอันหวานผักกาดสั่งเขาเจ้าอันที่อันผักกาดซ่อมมาให้
ป้าผักกาดมีหลายแบบนี่ผักกาดอิหยังซะอันนี้
ผักกาดขาว
บ่แม่นผักกาดตดตะวะ
บ่กินกับพันกับแกงอ่อมยังได้เบิด
เอ อกินกับพันข้าวปุ้นก็แซ่บได้นี่นะ
กับพันกับปอกขับปุ้นพันกับปุ้นกับแซ่บ
อย่าคล้ายๆผักอันสลัดทุกคน
แกงกับแซ่บ
น้องมวยก็สิเห็นผักสลัดผักกาดอันนี้
แกงกับแซ่บอันนี้นะผักกาดขาว
เออ อันนี้ผักกาดอิหยังซะนี่
ผักกาดซ้อมอันนี้
อันนี้ผักกาดส้มผักกาดกินดอกเนาะเนี่ย
ผักกาดกินดอก
แม่งแม่งอิหยังก็บ่เฮ็ดเลยเนาะงามมะลิ
มันบ่หันมันหัวปีมันบ่หันมี
อันนี้สิแม่นผักขะแยะ
ผักขะแยะแกงหน่อไม้อะนะ
หากะขึ้น
ผักกะขิง
ว้าหลายผักเลยทุกคน น้องมวยเฮ็ดละสะออนแต่น้องมวยก็บ่ปลูกปลูกบ่ค่อยเป็นทุกคน ปลูกบ่ค่อยงาม
มักบัวก็มีพี่น้อง สวนแม่ใหญ่ท่องตามเก่าตามเดิม
อันนี้ผักอิหยัง
ก่อนกับปลาเมาเพิ่นเคยมาถ่ายปลาเมา
บ่ บ่แม่นบ่สะผักอันกาดซ้อมอันนี้
ทองแพง ฮะ
บ่แม่นบ่ผักกาดซ้อมอันนี้
อันนี้ผักกาดซ้อมอันนี้
อืมหายังบ่ทันได้มีดอก
มันมีดอกกำลัง
อันนี้ผักกาดหยังนี่
นี่กับผักกาดซ้อมมันเดียวกันมันห่างงามบ่ละเฮาบงเด้ฮะกระจุ่มดอก
เออ อันนี้ผักสลัดทุกคน
สลัดอันนั้นกับผักขะแยะ
มีทั้งหอมป้อ
มีเบิดหมักถั่วหอมป้อ
ข้างนั้นก็สิเป็นผักกาดซ้อมอีก
ผักกาดส้ม
อีหยังซะต้นใหญ่ๆนี่ต้นตากๆนี่
ผักกาดห่อ
เออ
อันนั้นแล้วนะเอาออกมาจากหันแล้วมาบงนะ เอาออกจากตัวเจ้าเบิ่งนั่นแหละ
เอออันนี้
อันนี้แหละบาแล้วมันสิเป็นต้นบักใหญ่ๆสูงๆมันสิเป็นห่อค่ะ
มันสิห่อหยังวะนี่เนี่ย
มันสิห่อ
ห่อดอกบ่
บ่แล้วมันก็ห่ออุ้มลูกเขาเด้คือเขาเจ้าขายในรถนั่นเด้
เออ
นี่เขาเจ้าเอิ้นว่าผักกาดห่ออันนี้ผักกาดขั้นสมผักกาดก้านกุ้งอันนี้
เออ
กาดก้านใหญ่ค่ะ
ลายผักกาดอะไรทุกคน
หลายผักกาด
ด้านนี้ก็สิเป็นหมากถั่ว
เออเป็นหมากถั่วอันนี้
หมากถั่วยาวนะถั่วเขียวยาวนะ
ถั่วผักยาว
อืม หมากถั่วก็สิมีสองแถวทุกคน
มีสองแถว
ใหญ่แห้งสวนเพิ่น <laughs> อิหยังก็มีครบหม้ด
โอ ยปลูกไปละพี่น้องเอ้ยพอได้เงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอืม
ถ้าผู้ใดมีอันมีงานมีการหรือว่า
อืม อ่าอ่ะ
มีผู้ใด เอฟ ซี อยากซื้อไปเรียนแจกไปหยังก็
อืม อืม เออมาสวยมันใหญ่ท้องได้เด้อพี่น้องเอ้ยหาเงินเลี้ยงหลานเนี่ยเลี้ยงหลานสามไซ
ซื้อได้เด้อทุกคนเลย <laughs> มีทั้งผักบัวผักหยังผักบัวเพิ่นก็พร้อมเตาะเตาะตีนขายแหละทุกคน
นี่เบิดถูก ผักบัวกับต้อติ้นขายมีผู้มาซื้อหาละหาละสิบกับต้อติ้นขาย
อืม แบบว่ามีงานมีการนั่นแหละทุกคนเอ้ย
ผักกาดก็มีงานมีการเพิ่นมาซื้อผักหอมบอผักกาดบอก็ขายไปนำ
อืม ขายแต่ละสิบพันสามพัน
มือว่านนี่ก็ขายแต่สิบพันสามพันมือนี่ก็ได้สิบเศร้าพระได้สามสิบสี่สิบ
อืม
มือว่านนี่ได้สามสี่สิบพอได้ซื้อขนมขนมให้ร้านไปโรงเรียน
อืม คนในบ้านเท่านี้แหละเพิ่นซื้อไปคั่นสมทุกคน
อืม ซื้อไปขั้นสมใส่ครอบใส่ครัวแรงง่ายในบ้านนี่แหละพี่น้อง
แม่น
เพิ่นมาสวยนี่แหละมันยาท่องปลูกผักขายบ่มีแนวหา
<laughs> เฮาก็บ่ได้ยากแบบว่าสิไปตลาดเด้ทุกคนนี่น่ะ
อ่า อ่า
เนาะเพราะว่าเวลาเรามีงานหรือว่างานแต่งดองหรือว่างาน
แต่เก่ากาปรับอืมแต่เก่ากาคุปี้
งานศพงานหยังอะไรนะ มีหอดผักป่าอีกคนผักกระโดนทางหลังนะคันว่าเออหญ้าจักว่าตัดมันเกิดบ่จักมันมันออกอันเนาะลายไปจักตัดตัวน่ะนี่ตัวมันแก่นะ
อืมตัดตัวแก่นี่ออกนี่มีแตกอยู่นี่เอามีดมาก่อนนี่ตัด
เออ ใช้น้ำยังบ่ทันได้มาบ่
ยังบ่ปล่อยมาสั่ง
ตัวนี้นี่เด็ดออกจากไสซะนี่บงตัวใดนี่
นี่ ได้ลกออกจากต้นมาบง
เออ
อุ้มไหม อุ้ม
ถ้าบงนี่มันก็สิงามเด้อทุกคนเพราะว่ามันมันบ่ได้ถี่เด้
อุ้ม
โตเฮาอันอัน บ่แกะอันนี้มันสิถี่คนนี่น่ะ
น้ำบ่มาได้มันลุดอยู่พุ่นได้หักได้น้อยไปเห็ดได้หักไปเบิ่งดู มีห้องลุดได้แน่น่ะ
บรรยากาศสวนป้าทอง งามแฮงทุกคนบ่เพิ่นเฮ็ดนานเพิ่น แบบว่าเพิ่นเคยปลูกให้ทุกคนเลยแล้วก็ปลูกกินเป็นเนาะ ว่าเรื่องของปลูกนี่ทุกคนถ้าผู้ปลูกบ่เป็นนี่ก็ปลูกแล้วก็ตายเด้อทุกคนเลยปลูกแล้วก็ตายหย่อเขา เป็นนำผู้มือร้อนหรือว่ามือร้อนมือเย็นนั่นแหละเนาะ คือน้องมวยนี่ปลูกนี่บ่เป็นทุกคนเลย ปลูกอิหยังนี่ส่วนหลายมีแต่จะตายน้องมวยปลูก แบบตายหย่อตายอันนั้นนะทุกคน ทั้งที่ก็เปื่อย น้องมวยเคยเฮ็ดปลูกได้อยู่อันหน้าทุกคนเฮ็ดสวนลงทุนเฮ็ด <laughs> มันบ่ได้เลยทุกคนเอ้ยไปบ่รอด แบบว่าปลูกเขาปลูกกินบ่เป็นว่าซั่นซะเนาะ ปลูกหยังก็บ่เป็น ผักนี่ก็คั้นส้มทุกคนคั้นส้มใส่ ใส่หนังเนาะใส่หนังหรือว่า ตีนงัวน้อยนะทุกคน มันสิมีอันเอ็นมันเอ็นอ่อนให้ทุกคน มันก็สิแซ่บ แบบเขาเจ้าเฮ็ดขายนี่ทุกคน หมักถั่วมันก็มีสองแถวทุกคนเอ้ย มีสองคู่ว่าซั่นซะคู่ละสองแถว ถั่วเพิ่นน่ะเนาะ เด้เพิ่นเฮ็ดข้างไว้ บัดมันทิ่มเครือจังได๋ก็แป๊บเดียวทุกคนเอ้ยหมักถั่วน่ะ ถ้ามันทิ่มเครือนั่นแป๊บเดียวได้กินหมาก ถั่วกับหมักแตงนี่ เว้าไปเว้ามากันนาทีก็สิจบไปทุกคน โอ้ผักหอมเปาะก็งามแท้ๆทุกคน
ลกเอาเด้อลกเอา มีแนวใส่ งามแต่แท้ไดลกเอาเมื่อใส่ปนใส่แก้ว ลกเอาในเบี้ยผักกาดน้อยขาวหรือว่า
บ่แม่ใหญ่เพิ่นก็ไปเอาอยู่ เพิ่นไปเอาผักกาดตดน้ำยาอัน
เออ
ยาแบะมื้อนี้
บ่ได้ผักกาดนี่มันบ่แม่นผักกาดโต๊ดหวะ
อืม
ลกเอา
เออฮดแบบนี้โลดบ่ยาบ่ได้ใส่บัวบ่
ซุ่มนั่นใส่บัวได้สายยางบ่ถึงถึงสายยางฮอดไปนี่ ยังบ่มีเงินซื้อสายยาง
เออ <laughs>
ขายผักก็ยังบ่ได้จุ๊บมีเงินซื้อสายยางยังว่ายังเงินฮดแต่ได้แต่อยู่นี่ค่ะแม่นว่าถึงสายยางถึงก็ฮดแบบนี้เบิด
พอจะซื้อขนม อืม
บัดนี้สายยางฮอดแต่นานนี่ในหันก็หิวฮด
อืม
บ่มีสายยางสายยางบ่ถึงมันก็ว่ามันไกลมันกว้างหลายเห็นเด้
<laughs>
สายยางฮอดแต่ผู้ต่อมาแต่เฮือน
ลมเนาะ
ลม
ไข่เนี่ยแต่ผักยังมันบ่กูดเนาะหญ้า
เพิ่นเขาว่า มื้อเช้าเนี่ยรถว่าก็ว่าบ้านนี้ยังก็บ้านโนนชมพู่ซั่นบ่ที่รถตำเสาที่เสาบ้านเฮือนเขา
อันน่าจะว่าลมนะ
บัดนี้คนฮู้จักแล้วก็อ่อนเขาเจ้าว่า
อิหยังคือว่าอ่อน
เอ้าคันคันคนฮู้ว่าคนตายแล้วอ่อนอันล้มน่ะ
เออ
มื้อเช้านี่นั่น
แห้งแห้งอีหลีเด้อมื้อเช้านี่นะ
เช้านี่แห้งขึ้นขึ้นเป็นหัวเป็นหัวน่ะว่าคนบ่ทันฮู้
เออ
บ่ทันได้ซาแบบว่าล้มเหตุล้มล่างหั่นเด้
เออ เออ หั้นแหละเฮาเฮายังว่าลมมาสามมื้อนี่มื้อนี้น่ะผิดปกติเฮาว่ะ
อืมมื้อเช้านี่นะ
เออ
ผิดปกติเป็นหัวเป็นหัว
อันแล มื้อใดมื้อนี้เกิดอุบัติเหตุน่ะ
มื้อนี้แหละฮะ
เออ
มื้อนี้บ่คือมื้อวานเนี่ยเออคือว่ามื้อวานนี่บ่อ่ะพวกตลาดดอกว่าจังฮู้จัก
บ่แม่นอันเขาซนอันนั้นน่ะบ่
เออ
บ่แม่นรถจักรซนแต่มื้อมื้อซืนนี่บ่
มื้อซืนบ่
มื้อซืนนี่เฮาเห็นอันลุงแดงเอาลง
เออว่ารู้จักชนน่ะ
เออเจ้ากระตาเบี้ยวน่ะ
อืม
กระตาน่ะเบี้ยวลุบแต่รถบ่เป็นหยัง
หาคนน่ะตาย
คนคนน่ะตายบ่
เออคนน่ะตาย
ตอนเฮาเห็นน่ะบ่ทันได้ตายตอนน่ะ
เออว่าคนน่ะตาย
อืม
อันนี้
บ่ตายแนวใดทุกคนกำแพงเขาน่ะไปจนเป็นแถบ
บ่
อ้า เฮาเฮาเบิ่งแต่อิฐเฮาบ่ทันได้กดเข้าเบิ่งคลิปนะเฮาเฮาคิดว่ารถใหญ่ผู้ใดหญ้าตำน่ะ
เออทำแพงน่ะ
เออ บ้านโนนชมพูสมบูรณ์นั่นแหละบ่สมบูรณ์หรือชมพู
เออเออน้องสมบูรณ์น้องสมบูรณ์
เนาะ อันบ้านลูกแดงอยู่นั่น
เมาบ่เนาะ
จากผู้ชาย
อืม
อัน กดเข้าไปเบิ่งผัดแม่นรถจักร
เออ
อันบอนโยนตำเข้าไปนั่นจนเป็นแถบอันนั้นลงนั่นทำห้อยรถใหญ่ กว้างเติบแล้วเฮ้ย ทีแรกก็สำห้องตัวน่ะห้องเปอยู่นะ
บาดโต
<laughs>
สั่งเขาส้มแพงบนซื้อนายพักมาให้ได้มันหาทิศพันเป็นไปปากซอง
อืม น่าสิปลูกอีกอยู่
ไปหวานต่ออีกนะกุ้งขึ้นนี่เอาแล้วก็หวานต่อ
เออแบบว่าขายตัวนี้ยกออกแล้วก็หว่านเรื่อยๆ
เอออันนี้นะต้นหนาก็คือว่าเอามาหวานต้นหนาน้ำเนี่ย
อืม
แล้วก็ลกซุ้มนี่ออก
อืมแบบนี้ก็ดีคือกันทุกคนเพราะว่าตลาด
อ่า
ว่าอะไรก็ตตลาดมีไก่ว่าซั่นนะ
อ่า เออ
ว่าเป็นตลาดเราแหละทุกคนตลาดสวนผัก
อัน เอาใส่แรงใส่ง่ายก็ ทำก็ได้
แม่น
มืดก็ได้กลางคืนก็ได้
มืดก็ได้ <laughs> ปลุกเอา
ต้องการยามใด
เพราะว่าตลาดในถ้าเวลาฉุกเฉินเราอยากนั่นอยากนี่
เออ
อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพื่อสิไปซื้อทุกคนเลย มันยากแหละอะไรทุกคนน้องว่าจะได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะเว้ายาวหลาย
เออ
<laughs> นาทีก็จนไปบักไกลเติบทุกคนเลย จังได้ก็ผากอุดหนุนยาทองในเด้อทุกคนรวมแม่ใหญ่ทองทุกคนเลยพอกันคลิปหน้าสบายด
อ่าสบายดี พี่น้อง
ี